คุณกิจพลในวันนี้เองกสิกรไทยมีมุมมองอย่างไรกับสภาพตลาดช่วงท้ายสัปดาห์ตอนนี้ยืนเซ็ตที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จุดบวก สิบเจ็ด จุด หุ้นที่ยืนเบอร์หนึ่งก็คือ True นะคะ
ครับ ก็ถ้าในมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่าตลาดในช่วงน่าจะอยู่ในจังหวะที่ sideway ในกรอบประมาณบวกลบ ยี่สิบ จุดนะครับ ก็คือ
ค่ะ
ถ้ามองจาก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเราอาจจะเห็น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ หรือว่าขึ้นไปทดสอบแถวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ก็ได้นะครับ ถ้ามองตรงนี้เนี่ยโอกาสถามว่าโอกาสในทางบวกเนี่ยมันมากกว่าทางลบอยู่นิดหน่อย
ค่ะ
ถ้าเรามองจากการที่เที่ยวนี้เนี่ยต้องมองว่าคนที่เป็นตลาดที่นำหน้าเราไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือทิศ
ค่ะ
market โดยรวมเนี่ยไทยแลนด์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ค่อนข้างที่จะ outperform ตลาดโลกนะครับ แล้วก็วันนี้อินโดนีเซียขึ้นไปทำ
ค่ะ
new high แล้วนะครับ
อื
ฟิลิปปินส์ขึ้นไปทดสอบ
ม โอ
ขึ้นไปทดสอบ new high อยู่
้ เหรอ
นะครับ ส่วนเราเนี่ยเป็นคนที่ดีดกลับมาอยู่กลางๆทางงั้นโอกาสที่เราจะกลับไปทดสอบแถวๆใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย ก็มองว่ามีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันครับ
อ๋อ กลับไปสู่ไฮเดิมของเราใช่ไหมคะโอกาสตรงนี้
อ่าใช่ครับ
ค่ะเมื่อไหร่คะเพราะว่าตอนนี้ก็สิ้นเดือนแล้วนะคะ จะกลับไปเมื่อไหร่คะ
ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าติดต่อเนื่องในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะสัปดาห์หน้าเลยเนาะ
เรามองว่าใช่ครับ แต่ว่าถามว่าจะให้จะให้เป็น bullish มากๆ หรือกลับไป high มากๆเร็วกว่านั้นเนี่ย เราคิดว่ายังอาจจะยังไม่นะครับ เพราะปกติแล้วธรรมดา ถ้าไปดูแล้วเนี่ย ตลาดปีนี้แข็งแกร่งมาก ปีก่อนๆปกติเวลาเราเจอปรับฐานทีนึงเนี่ย
ค่ะ อ๋อหนัก
เรามักจะเห็น
ค่ะ
สี่วันนะครับ ถามว่าปรับหนักไหม
ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้ามองจากพีคนะครับ หนึ่งพันหกร้อย จุด แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ลงมา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุด ซึ่งเราเห็นกันไปแล้วเมื่อศุกร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นณตอนนี้เป็นไปได้ว่าตลาดหุ้นอาจจะทำ
ค่ะ
bottom ไปแล้ว
อ๋อเหรอ
นะครับอาจจะอาจจะทำ bottom ไปแล้ว หรือถ้าจะลงมาเราคิดว่าเราคิดว่ามีโอกาสที่ประมาณ
จุดต่ำสุด
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ตรงนั้นเนี่ย
อ๋อ
อาจจะต่ำไปแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้มันจะมีมันจะไม่มีปัจจัยหนักๆมาสนับสนุนตลาดมากนัก แล้วก็ถ้ามองจริงๆแล้ว ตลาดเราถ้ามองในความ healthy เนี่ยต้องถือว่าไม่ได้ healthy มากนะ เพราะหุ้นที่ขึ้นมาทำมูลค่าการซื้อขายสูงๆเนี่ยเป็นหุ้นขนาดเล็กๆกลางๆเท่านั้นเลยนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าวันนี้ตัวที่ขึ้นมาเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
โอเค ตอนนี้ดีหน่อยนะครับ คือช่วงบ่ายเนี่ยพลิกกลับมาว่าเป็นเป็น True เป็น บี ที เอส
ค่ะ
เริ่มเป็น ซี เค พวกนี้แม้ที่ช่วงเช้าเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็น
อืม
Tipco เป็น เอ พี แอล พวกนั้น ซึ่งถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยตลาดก็จะไม่
ค่ะ แข็งแรง
ไม่น่าจะยืนได้อย่างมั่นคงนะครับก็อย่างที่สุดการที่มาเป็น
อ๋อค่ะ
True เป็น บี ที เอส เป็น ซี เค เป็นการบินไทยพวกนี้เนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าตลาดเนี่ยถ้ามาด้วยหุ้นพวกนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นไปครับ
อ๋อค่ะค่ะก็ก็น่าสนใจสำหรับตลาดหุ้นไทยดิฉันชอบที่บอกว่าจะทำนิวไฮอีกรอบหนึ่งสัปดาห์หน้า มีโอกาส
ก็อาจจะไม่ถึงขั้น new high นะครับเพราะว่าถ้าดูแล้วตลาดเที่ยวนี้เราต้องถือว่าเราอ่อนแอกว่าภูมิภาคเพราะว่า
อ๋อค่ะแต่เด้งเด้ง อ๋อ
ตัวของคนอื่นเนี่ยอย่างจาการ์ตาลงน้อยมากเลยนะครับจาการ์ตาเนี่ยลงค่อนข้างน้อยคือแทบลงประมาณแค่
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีทำ new high เลยนะครับ
อืม อืม
ตัวตลาดไทยเนี่ยจะมีความคล้ายฟิลิปปินส์มากกว่านะครับฟิลิปปินส์ลงมา
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนเราตอนนั้นเรายืนนะฮะทีนี้ฟิลิปปินส์ตอนนี้กลับขึ้นไปทดสอบแถวประมาณ
ค่ะ
high เดิมยังไม่ได้ผ่านขึ้นไปชัดเจนเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้ามองว่าตลาดหุ้นเราค่อนข้างล้อกับฟิลิปปินส์เนี่ยก็พอจะคาดหวังได้ว่าเรามีโอกาสที่จะเห็นการไต่ขึ้นไปแต่ว่าสัปดาห์หน้าอาจจะไม่ได้เป็นการไต่ประเภทที่เรียกว่าเดินหน้าแบบเต็มที่นะครับเพราะว่าตัวของปัจจัยบวกมากๆเนี่ยมันไม่ได้มีความชัดออกมาขณะเดียวกันตัวเทศกาล
อืม
Windows Dressing ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นไปในสัปดาห์นี้แล้วนี่พอถึงสัปดาห์หน้าถ้าไม่มีข่าวดีใหม่ๆตลาดก็คงจะขึ้นแบบซึมๆมากกว่า
จบละ อ๋อเหรอไอ้พรบงพรบที่จบแล้วมันไม่ได้ดันตลาดเลยใช่ไหมคะ
เออเรามองว่าตัวของทางด้านพรบนี้มันไม่คือเป็นข่าวดีแต่ไม่ได้เป็นเซอร์ไพรส์
อ๋อกะกะกะไว้แล้วว่ามันต้องจบอ่า
นะครับเป็นข่าวดีแต่ว่าหนึ่งทุกคน ใช่ทุกคนก็น่าจะเห็นภาพกันอยู่แล้วว่าโอเคหนึ่งว่าปีนี้เป็นปีที่เป็นการลงทุนจริงๆนะครับแล้วก็หุ้นฟื้นตัวเพราะว่าต้องถือว่าถูกเทลงไปหนักจริงๆช่วงก่อนหน้านี้ก็โดนข่าวร้ายหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
sell on fact ทั้งเรื่องของการที่มีการปรับลดวงเงิน margin แล้วก็อาจจะมีการ force sell ลูกค้าบางส่วนด้วยนะครับเพราะตรงนี้ก็เลยฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้
อืมค่ะ
ในกลุ่มรับเหมานะครับ
กลุ่มรับเหมาในช่วงสัปดาห์หน้าอาจจะเป็นกลุ่มนี้นำตลาดใช่ไหมคะ
เราคิดว่าน่าจะฟื้นแต่ว่าถ้ามองแล้วเนี่ยเราอยากให้คุณไปมองหุ้นประเภทที่เอ่อ laggard หรือว่ามีโอกาสที่ตลาดจะมาปรับประมาณการเขาขึ้นแล้วเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไม บี ที เอส มาก็เพราะว่า
ค่ะ
ส่วนหนึ่ง บี ที เอส เก็งกำไรเรื่องของตัวกองทุน
ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานซึ่งกำลังจะขายอยู่เนี่ยนะครับก็คือมันก็จะมีความชัดเจนว่ามันจะขายจบสัปดาห์หน้ามั้งครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้ตัวแม่นี่ก็ถูกเก็งกำไรขึ้นมา
ค่ะอ๋อ ยืน อ๋อค่ะถ้างั้นเองในอ่า
นะครับการบินไทยเองก็เป็นตัวหนึ่งที่ถูกเก็งขึ้นมาเช่นเดียวกันเพราะว่าอาจจะหนึ่งถ้าเรามาดูแล้วเนี่ย
อืม ไม่ยอมขึ้น
วันนี้ตลาดทุกคนมามองหาหุ้นที่ยังไม่ขึ้น
ค่ะ
นะฮะทุกคนตอนนี้ตอนนี้เริ่มยอมที่จะซื้อของดีน้อยลงแต่มองหาหุ้นที่ปลอดภัยก็คืออะไรที่ไม่ขึ้นวันนี้เราถึงเห็นการผลักดันหุ้น transportation ขึ้นมา
ค่ะ
เห็นการบินไทยขึ้นมาเห็น ที ทีเอ
บี ทีเอส ที
ทางด้านหุ้นกลุ่มเรือเนี่ยปรับขึ้นมานะครับ
อ๋อถ้างั้นคุณกิตพลจะแนะนำนักลงทุนอย่างไรในช่วงวันนี้นะคะแล้วก็ต่อเนื่องสัปดาห์หน้ากับการซื้อหุ้นนะคะ
ก็ตรงนี้ถ้าจะแนะนำอย่างจริงใจก็คือว่าให้นักลงทุนเลือกหุ้นที่ถามว่าถ้าติดแล้วไม่เดือดร้อนนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือในนี้พูดอย่างจริงใจนะครับก็คือเลือกหุ้นที่พลาดได้
อย่าโกหกนะ
นะครับก็คือเป็นเลือกหุ้นที่พลาดได้หลายๆคนวันนี้เนี่ยพยายามไปมองแต่หุ้นที่คิดถึง
<laughs>
upside แต่ไม่เผื่อ downside ไว้เลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดตลาดมันพลิก
อืม ถ้ามันตกอ่า
นะฮะหรือว่าเกิดสมมติไม่ใช่ตลาดพลิกแต่มีปัจจัยอื่นที่เป็นข่าวลบเข้ามาแล้วเนี่ยโอ้หลายๆคนนี่มีปัญหามากวันนี้บางคนยังโทรมาถามว่าเอ๊ะทำยังไงดีกับหุ้นเก็งกำไรหลายๆตัวซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าตลาดดีดกลับมาวันนี้เกินครึ่งทางแล้วนะครับแต่ว่าหุ้นเก็งกำไรหลายๆตัวเนี่ยยังดีดขึ้นมาไม่เท่าไหร่
ค่ะ อืมเลือกตัวไหนคะตอนนี้อ่า
นะครับเพราะตรงนี้ เอ่อมีนักลงทุนโทรมาปรึกษาหลายตัวครับ
ค่ะ
ก็เลยจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาหุ้นเก็งกำไรหลายตัวเนี่ยมีทั้งพาราคาขึ้นมามีทั้งเรื่องของการออกหุ้นเพิ่มทุนมีทั้งอะไรหลายๆอย่างก็เลยเป็นที่กดดันให้หุ้นพวกนั้นเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาไม่ได้วันนี้หุ้นหลายๆตัวที่เป็นหุ้นที่ดีนักลงทุนจะเห็นนะครับว่าถึงแม้จะพลาดในจังหวะที่ผ่านมาเช่นไทคอนนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เอ่อถอยกลับลงไปถึงยี่สิบบาทได้แต่ว่าวันนี้ก็กลับมาถึงไฮเดิมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้
จะให้ซื้อหรือว่าให้ให้ลงทุนยังไงตัวไทคอนค่ะ
การลง ตัวไทคอนเหรอฮะ
ค่ะ
ถ้าตัวไทคอนนี่จริงเรามองว่าตัวมูลค่าเหมาะสมของไทคอนเนี่ยสามารถที่จะไปได้ถึงสามสิบบาทนะครับเราก็มองว่าในเชิงของยิวก็ยังเป็นหุ้นที่น่าสนใจแต่อยากจะให้เห็นว่าเนี่ยหุ้นดีๆอาจจะมีจังหวะที่ปรับตัวลงแรงแต่ถึงเวลากลับเนี่ยมันกลับมาถึงขั้นทำนิวไฮได้นะครับก็
ก็ซื้อได้วันก่อนนี้ได้มาห้าบาทเลยเนาะไทคอน
ใช่โดยเฉพาะถ้าใครหรือถ้าเกิดใครเล่น warrant เนี่ยวันนี้ขึ้นมาเท่าตัวแล้วนะครับ
อ่าแล้ว
วันนั้นจากหกบาทวันนั้นลงไปสองบาทห้าสิบวันนี้ก็คือใช่สองบาทเจ็ดวันนี้ก็คือกลับมาแทบจะเรียกว่าหกบาทใหม่อีกรอบหนึ่ง
สองบาทเจ็ด อ๋อค่ะ
ก็ต้องดูฮะว่าถ้านักลงทุนเก็งกำไรได้มีความสามารถพอก็เก็ง warrant ได้คือแต่ว่าต้องมั่นใจว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถนะครับก็อยากจะบอกนักลงทุนว่าเอ้ยอย่าโลภเกินความรู้
ค่ะ
คือถ้าเรามีความรู้แล้วมีความสามารถโอเคคุณเก็งกำไรได้แต่ถ้าคุณ
อืม ค่ะ
เอ่อไม่มีทั้งความรู้ไม่มีทั้งความสามารถอย่าพยายามไปเก็งกำไร
คือไม่รู้เทคนิคไม่รู้เรื่องเห็นเขาไล่ตัวนี้เขาบอกมาตามเขามันไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ถูกครับจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาหุ้นหลายๆตัวเนี่ยมันไปถึงเป้าก็เลยทำให้นักลงทุนเพลินเนี่ยไปหน่อยว่า
อืม อืม
บางทีเอ่อเคยซื้อแล้วมาถึงเป้าตลอดนะเคยถือแล้วเอ๊ะสามวันห้าวันมันไม่ขึ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้นเนี่ยแต่จะเห็นแล้วว่าพอตลาดเขย่ารอบนี้ปุ๊บเอ๊ะหลายๆตัวมันเริ่มไม่ได้กลับไปนะหลายๆตัว
เคยได้ อืม อืมอืม ค่ะ
บางคนตัวที่ดีกลับไปแล้วตัวที่ไม่ดียังขึ้นไม่เท่าไหร่เนี่ยนั้นคุณจะเริ่มเห็นภาพนี้ชัดมากขึ้นครับก็เลยอยากจะให้อยู่กับหุ้นดี
อืม ค่ะ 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 อ่ะคุณกิตพกิตพลเลือกมาสักตัวให้นักลงทุนสัปดาห์นี้สิจะได้ตามได้ค่ะ
ครับก็ถ้าในตัวที่เรามองว่าสัปดาห์นี้ไปต่อเนื่องถึงสัปดาห์หน้านะครับเราก็มองว่าตัวของทางด้านหุ้นอย่าง
อืม ค่ะ
เอ่อในกลุ่มที่เกี่ยวกับทางด้านการบริโภคในประเทศเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเราก็มองว่าตัวของทางด้าน
ค่ะ ตัวไหนเอ่ย
ที เค ทิติกร
อ๋อมันมา
นะครับ
มาตลอดรถ
ตัวที เค ทิติกร
รถเช่ารถรถเอ่อรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์
ใช่ครับก็เป็นตัวหนึ่ง
สินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์
ใช่เป็นตัวนี้ได้ประโยชน์จากเรื่องของตัวการบริโภคในประเทศมาตรการสามร้อยบาทแล้วก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ราคาไม่แพงจนเกินไป
ค่ะราคาที่แนะนำแบบไหนแนวรับแนวต้านพื้นฐานค่ะ
อ่าเรามองทางปัจจัยพื้นฐานนะครับว่าเราให้ราคาเหมาะสมตัวนี้ที่เอ่อยี่สิบสามบาทนะครับ
โอ้โหยาวเลยนะ อืม
ครับก็ถามว่าถ้าแนวรับแนวต้านทางเทคนิคก็หุ้นจะค่อนข้างยืนแน่นๆที่แถวประมาณสิบเก้าบาทนะครับแนวต้านก็จะอยู่ที่ประมาณสักเอ่อยี่สิบบาทห้าสิบครับ
อืม อืมต้านนะคะถึงยี่สิบบาทห้าสิบเลยนะคะฐิติกรนี้เป็นเรื่องกำลังซื้อในประเทศ จากเรื่องการปล่อยสินเชื่อรถจักรยานยนต์
อ่าใช่ครับ
อืมอืมอืมค่ะ ตัวนี้ทางกสิกรไทยแนะนำมาโดยตลอดหรือว่าเพิ่งมาแนะนำในช่วงนี้คะ
ตัวนี้เรามีออกบทวิเคราะห์ทางปัจจัยพื้นฐานเป็น Initiate Coverage ก็คือเป็นการออกครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
อืมค่ะได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอถามตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้นะคะ คุณกิตพลคะนั่นก็คือหุ้นของบริษัทไทยอินเตอร์ที่คุณพูดไปเมื่อสักครู่เป็นหุ้น
ครับ
laggard ที่เพิ่งขึ้นมา หุ้นตัวนี้แนวรับแนวต้านทางเทคนิคมีไหมคะ
ครับ เดี๋ยวนะครับตัวของทางด้านการบินไทยอ่า
ค่ะค่ะ
การบินไทยถ้าดูในเชิงของด้านด้านเทคนิคแล้วเนี่ยแนวรับจะอยู่ที่ โอเคฮะตัวของการบินไทยเนี่ยแนวรับจะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดบาทเนี่ยที่แนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ตัวสามสิบบาทนะครับซึ่งเรามองว่าเอ่อตรงสามสิบบาทก็เป็นหลักจุดหนึ่งที่เป็นตัวของทางด้าน เอ่อราคาทางมูลค่าทางบัญชีของตัวการบินไทยก็อยู่แถวๆนั้นนะครับซึ่งปีนี้
บุ๊กเท่าไหร่นะฮะ อือฮึ
เอ่อบุ๊กของการบินไทยประมาณสามสิบบาทครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามองว่ามีโอกาสที่จะเบรกแนวต้านตรงนั้นไหมก็ต้องตอบว่ามีเพราะว่าถ้าโดยภาพที่เรามองว่าค่อนข้างจะ
อืม
turnaround แล้วก็ตัวไตรมาสหนึ่งจะพลิกกลับมามีกำไรได้ค่อนข้างดีแล้วก็ strong ขึ้นมาเนี่ยตรงนี้น่าจะทำให้ตลาดหรือว่านักวิเคราะห์มีการมาปรับประมาณการราคาเหมาะสมขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องถือเป็นหุ้นตัวหนึ่งซึ่งมีแนวต้านที่สามสิบบาทแต่ด้วยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยทำให้มีโอกาสที่จะเบรกแนวต้านได้ครับ
อืมค่ะค่ะเพราะว่ามันก็มาโดยเรื่อยๆนะคะแอบมาแวบแวบเลยนะ <laughs> ค่ะวันก่อนตลาดหัวหัวหัวหกก้นขวิดนี้การบินไทยยังยืนอยู่ที่เดิมเลยนะคะ
ก็ต้องมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ต้นทุนของนักลงทุนไม่ได้ต่างกันมากครับคือช่วงที่แย่ๆก็จะเห็นว่าถ้ามองแล้วเนี่ยต้นปีเป็นต้นมาเป็นหุ้นที่ยังไม่ไปไหนเท่าไหร่
อ๋อค่ะ อืมใช่ใช่
นะครับก็เลยเป็นตัวหนึ่งซึ่งนักลงทุนวันนี้วันนี้นักลงทุนไม่ได้พยายามมองหาหุ้นที่จะไปไกลแต่มองหาหุ้นที่เผื่อไว้ด้วยว่าเอ๊ะซื้อแล้วถ้าไม่ไปเนี่ยมันถอยไม่แรงก็เลยมามองกลุ่มการบินไทยมามองกลุ่มพวก
รอระเบิด
transportation กัน
ค่ะค่ะค่ะก็มีการบินไทยมีทางด้าน บี ที เอส มี ที ที เอ นะคะที่ที่ขยับมาเรื่อยๆแล้วนะคะ อืม
ใช่ครับ
ค่ะมีอะไรต้องระมัดระวังสัปดาห์หน้าไหมคะ
ในตัวสัปดาห์หน้าเลยครับก็สัปดาห์หน้าเนี่ยเอ่อหุ้นหลายๆตัวนะครับคือสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อาจจะมีเรื่องอิทธิพลของตัว
ค่ะ
Wind Racing เข้ามาด้วยนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยเอ่อถ้ามองแล้วมันจะเป็นสัปดาห์ที่เราไม่ได้มีปัจจัยบวกปัจจัยชัดเจนอะไรเข้ามาแล้วก็โดยปกติตลาดพอถึงช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยมักจะเป็นช่วงที่ตลาดเริ่มซึมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หุ้นหลายๆตัวที่เป็นหุ้นเก็งกำไรเมื่อดีดตัวขึ้นมาแล้วไปได้ไม่ไกลเนี่ยอาจจะเริ่มมีแรง
ค่ะ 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 อ๋อ
take profit กลับมาถ้าตลาดจะมารอบหน้าเนี่ยซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาหลังสงกรานต์ที่น่าจะเห็น move ตลาดค่อนข้างดีพวกนั้นน่าจะมาในหุ้นที่ค่อนข้างขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับดังนั้นตรงนี้ถ้าอยากจะแนะนำนักลงทุนก็คือว่าระวังแรง
ค่ะ
take profit ในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กแล้วก็ถ้าตลาดจะ
ค่ะ
move กลับเนี่ยเที่ยวหน้าน่าจะมาในหุ้นที่เป็นขนาดใหญ่ครับ
อ๋อค่ะจะได้ตามกันต่อขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ